แต่การอธิษฐานที่สำคัญที่สุดที่พระเจ้าสอนผมคือ พระพาแห่งการอธิษฐาน คุณรู้ไหมว่าผมต้องอธิษฐานอย่างมีประสิทธิภาพมากเพื่อผมจะได้รับการเจิมทั้งหมดที่ผมต้องการสำหรับการทำงาน ใช่แล้วมีครั้งหนึ่งที่ผมต้องไปบรรยายที่ไต้หวัน ภายในเสี้ยววินาทีพระเจ้าทรงสำแดงการเปิดเผยให้ผมเห็นเกี่ยวกับพระพาแห่งการอธิษฐาน และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนบัดนี้ทศวรรษต่อทศวรรษผมอธิษฐานอ้อนวอนในพระพลานี้ และเมื่อใดที่ผมอธิษฐานในพระพลาแห่งการอธิษฐานเสร็จผมจะได้รับการเจิมเพียงพอเพื่อแบกรับภาระในวันนั้นโอ้ดังนั้นการอธิษฐานในพระพลาจึงมีประสิทธิภาพและมีค่ามากๆและวันนี้ผมอยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับพระพลาแห่งการอธิษฐาน เมื่อโมเสสนำชาวอิสราเอลเดินผ่านถิ่นทุรกันดาร พระเจ้าทรงบัญชาโมเสสให้สร้างพลับพลา บนภูเขาซีนาย และเมื่อเขาสร้างพลับพลาในถิ่นทุรกันดารแล้วพระเจ้าทรงบัญชาให้ชาวอิสราเอลทั้งหมดเข้ามาและนมัสการพระองค์ภายในพลับพลานั้น ดังนั้น ผู้คลุมพลับพลาก็อาศัยอยู่และพบปะผู้คนที่นั่น และเมื่อคุณเห็นพลับพลา มีความบาปหลายประเภทซึ่งพวกเขาสามารถเข้ามาและนมัสการพระเจ้าได้ แต่ตอนนี้เราไม่เห็นพลับพลาแต่โดยคำที่ว่าปีแห่งพลับพลาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และวิญญาณของเราเปรียบได้กับความบริสุทธิ์แห่งความบริสุทธิ์ จิตใจของเราเปรียบเหมือนสถานที่บริสุทธิ์ และร่างกายของเราก็เปรียบเสมือนลานชั้นนอก ดังนั้นเราจึงเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์บัดนี้เราไม่ต้องไปถิ่นทุรกันดารเพื่อหาพลับพลาเราไม่ต้องไปที่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อหาวิหารซาโลมอนคุณเนี่ยแหละคือพลับพลา และพระเจ้าผู้สถิตในพลับพลาและพระวิหารของซาโลมอนในเวลานี้สถิตในคุณอย่างเต็มล้น และพระองค์คือความบริสุทธิ์แห่งความบริสุทธิ์ของจิตวิญญาณของคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงทำงานผ่านจิตวิญญาณของคุณผ่านจิตใจของคุณสถานที่บริสุทธิ์ผ่านลานชั้นนอกและร่างกายของคุณและพระเจ้าจะทรงสำแดงพระสิริของพระองค์ผ่านการเป็นของคุณตามที่มหาปุโรหิตและปุโรหิตนมัสการพระเจ้าในพลับพลาเขาสรรเสริญพระเจ้า องค์จอมเจ้านาย เราแต่ละคนเป็นปุโรหิต ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องนมัสการพระเจ้าผ่านตัวแทนของเราอีกต่อไป เราเป็นปุโรหิตเราสามารถนมัสการพระเจ้าได้โดยตรงผ่านวิหารของร่างกายเรา ดังนั้นทุกวัน ในการเฝ้าเดี่ยวตอนเช้า ผมจินตนาการว่าผมมาที่ลานชั้นนอก และทันทีที่ผมย้ายเข้าไปด้านในพระวิหารของลานชั้นนอกนั้น ที่นี่ผมพบว่ามีเครื่องบูชาวางบนแท่นบูชา ชาวอิสราเอลได้ถวายเครื่องบูชาเพื่อลบล้างบาป เครื่องบูชาทั้งหมดนั้นเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราและการเสียสละของพระองค์บนไม้กางเขน ดังนั้นผมจึงจินตนาการถึงการถวายบูชาบนกางเขนที่โกลโกธา และผมเห็นพระเยซู และผมเห็นพระคุณของการไถ่ที่หลั่งไหลออกมาจาก โกลโกธา ผมจึงพูดว่าพระเยซูผ่านการเสียสละของพระองค์ผ่านทางพระโลหิตที่หลั่งไหลของพระองค์บาปของผมได้รับการให้อภัยแล้วผมได้รับการประกาศว่าเป็นคนชอบธรรมและตอนนี้ผมสามารถชื่นชมยินดีในพระสิริของพระเจ้าได้ รู้ไหมในฐานะคริสเตียนเราชื่นชมยินดีในพระสิริพระเจ้าได้พระสิริของพระเจ้าอยู่ภายในเราเมื่อเราทำบาปพระสิริพรากจากไปและเรารู้สึกเจ็บปวดอย่างสาหัสในจิตวิญญาณของเราแต่เมื่อเราฟื้นฟูการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าแล้ว เราก็ได้รับพระสิริอยู่ภายในเราอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นผมจึงพูดว่าโอ้พระเยซูที่รักโดยพระโลหิตของพระองค์บาปของผมได้รับการให้อภัยอย่างสมบูรณ์แล้วและผมได้รับการประกาศว่าผมเป็นผู้ชอบธรรมเพื่อที่ผมจะได้ชื่นชมยินดีกับพระสิริภายในพระองค์ขอบคุณพระเยซูที่รักดังนั้นผมจึงกล่าวว่าพระเยซูที่รักโดยพระโลหิตของพระองค์ พระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือโลกและมารร้ายแล้ว และบัดนี้โดยทางพระโลหิตผมสามารถรับการชำระให้บริสุทธิ์และเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ผมอ้างสิทธิ์ของการชำระให้บริสุทธิ์ผมเรียกร้องการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทางพระโลหิตโอ้พระเยซูที่รักทางพระโลหิตของพระองค์พระองค์ทรงมอบความบริบูรณ์เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่ผม จากนั้นผมมองขึ้นไปยังพระเยซูคริสต์ที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนอีกครั้งและผมก็พูดว่าพระเยซูที่รักพระองค์ทรงเอาความทุพพลภาพของผมและความเจ็บป่วยของผมออกไปพระคัมภีร์กล่าวว่าบาดแผลของเขาหายแล้วผมหายดีแล้วตั้งแต่ สองพัน ปีที่แล้วผมพูดอย่างถูกต้องตามกฎหมายว่าผมได้รับการรักษาโดยทางการเสียสละของพระองค์ดังนั้นความเจ็บป่วยจึงเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเพราะพระเยซูคริสต์ได้จ่ายราคาการรักษาเรียบร้อยแล้ว ผมอ้างสิทธิ์เรียกร้องการรักษาหลายคนอธิษฐานขอการรักษาเมื่อพวกเขาป่วยแต่ถ้าคุณอธิษฐานก่อนป่วยคุณจะไม่มีวันป่วยเลย ดังนั้นโอ้พระเจ้าผมอ้างสิทธิ์การรักษาผมขอการรักษาจากสวรรค์ให้ผ่านเข้าไปในตัวของผมดังนั้นผมจะไม่เจ็บป่วยอะไรเลย แล้วผมก็มองไปที่ไม้กางเขนอีกครั้งและผมเห็นการไถ่ถอนจากคำสาปแช่ง ในพระคัมภีร์กาลาเทียบทที่สามข้อที่สิบสามถึงสิบสี่พระคัมภีร์ได้กล่าวชัดเจนว่าพระคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นจากการสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติโดยการทรงถูกสาปแช่งเพื่อเราทุกคนที่ถูกแขวนไว้บนต้นไม้ต้องถูกสาปแช่งเพื่อพรของอับราฮัมจะได้มาถึงบรรดาชาวต่างชาติที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ผมจึงว่าโอ้พระเจ้าผมเป็นผู้ที่ได้รับการอวยพรผมจะไม่มีวันอยู่ในเส้นทางที่จอมปลอม ผมเป็นบุคคลที่มีการอวยพรพระเยซูรับคำสาปแช่งแทนผมเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วดังนั้นตอนนี้ผมจึงไม่อยู่ภายใต้การสาปแช่งของธรรมบัญญัติแต่อยู่ภายใต้พระพรของพระเยซูคริสต์องค์จอมเจ้านายของเรา ดังนั้นผมจึงขอพระเจ้าว่าผมได้รับพระพรเป็นการส่วนตัวบ้านของผมได้รับพระพรพันธกิจของผมได้รับพระพรและงานของผมก็ได้รับพระพรและผมก็เป็นที่มาของพระพรให้แก่ผู้อื่น และผมก็ชื่นชมยินดีและได้เอาจิตสำนึกแห่งความยากจนทั้งหมดออกไป ผู้คนจำนวนมากไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะพวกเขาอยู่ในจิตสำนึกแห่งความยากจน โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวพวกเขาถูกควบคุมโดยพลังของจิตสำนึกแห่งความยากจนแต่ผมกำจัดมันทั้งหมดในขณะที่ผมนมัสการพระเยซูพระเยซูได้ไถ่ผมจากคำสาปแช่งและความยากจนเรียบร้อยแล้วพระคัมภีร์กล่าวอย่างชัดเจนในสองโครินธ์บทที่แปดข้อที่เก้าเพราะท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราว่าแม้พระองค์มั่งคั่งพระองค์ก็ทรงเป็นคนยากจนเพื่อเห็นแก่ท่านทั้งหลายเพื่อท่านทั้งหลายจะได้มั่งมีในความยากจนของพระองค์ ท่านได้รับการไถ่จากความยากจนเรียบร้อยแล้วรู้ตัวไหมยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวข้าวเหนียวกระเทียมดองอย่าตำหนิผมด้วยการพูดว่าคุณกำลังเทศนาเรื่องความรุ่งเรืองร่ำรวยของพระกิตติคุณ เออคุณรู้ไหมผมต้องเทศนาเกี่ยวกับความรุ่งเรืองของข่าวประเสริฐเพราะพระเยซูคริสต์ทรงไถ่ผมจากคำแช่งสาปและความยากจนแล้วนะจ๊ะ เมื่อจิตใจของคุณขุ่นมัวด้วยจิตสำนึกของคำสาปแช่ง จิตสำนึกของความยากจนและจิตสำนึกของความล้มเหลว และชีวิตของคุณก็จะเต็มไปด้วยคำสาปแช่งและความยากจน ศิษยาภิบาลแฟรงค์ถามผมว่าผมสามารถบอกวิธีเป็นเศรษฐีได้ไหม แต่ผมอยากบอกว่าผมทำให้คนเกาหลีคิดในแง่ของการมีอิสรภาพจากคำสาปแช่ง และความยากจนได้นะจ๊ะ ผมสอนและทำให้จิตใจของพวกเขาได้รับการชำระทำให้พวกเขามองเห็นไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์และทำให้จิตใจความคิดของพวกเขาได้รับการไถ่อย่างสมบูรณ์และชีวิตก็เต็มไปด้วยการขอบพระคุณเพื่อเป็นข้อพิสูจน์เมื่อคุณมาที่เกาหลีผมจะแสดงให้คุณเห็น ว่าพวกเขาทั้งหมดเป็นคนที่ถูกเปลี่ยนแปลงแล้วพวกเขาประสบความสำเร็จอย่างมากถวายเงินหลายหมื่นหรือหลายพันล้านเหรียญให้กับงานของพระเจ้าเพราะพระเจ้าได้ทรงอวยพรพวกเขาอย่างมากมายเหลือล้นจริงๆผมไม่ได้พูดเกินจริงนะจ๊ะ ไม่ได้พูดพล่ามไปเรื่อยแต่ผมอยากแสดงให้คุณเห็นว่าผมพูดความจริงผมมีประสบการณ์ในการรับใช้นี้มา สี่สิบห้า ปีแล้ว ผมจึงกล่าวว่าโอ้พระเจ้าโดยทางพระเยซูผมได้รับการไถ่จากคำสาปแช่งและความยากจนผมเป็นคนที่ได้รับพรผมมั่งมีและผมได้รับพรอย่างล้นเหลือ ดังนั้นผมจึงเป็นเจ้าภาพและต้องการที่จะแบ่งปันพระพรนี้ให้กับผู้อื่นและผมก็นมัสการพระเยซูลักษณะนี้และผมก็เงยหน้าขึ้นบอกพระเยซูว่าพระเยซูด้วยพระโลหิตของพระองค์ผมได้รับการไถ่จากความตายและนรก โดยความตายของพระองค์ ผมได้ตายไปด้วยและผ่านการฟื้นคืนชีพของพระองค์ผมได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้งและผ่านการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของพระองค์ผมได้ขึ้นสู่พระหัตถ์ขวาของพระเจ้าโอ้พระเจ้าผมรักพระองค์แม้ว่าผมจะอยู่ในร่างกายของผมในเกาหลีแต่ทางฝ่ายวิญญาณผมได้ฟื้นคืนชีพพร้อมกับพระองค์และผมได้นั่งที่พระหัตถ์ขวาของพระเจ้าแล้ว ในตอนนี้ เดี๋ยวนี้เลย เมื่อใดก็ตามที่ผมออกจากร่างกายนี้ภายในเสี้ยววินาทีผมจะอยู่ที่พระหัตถ์ขวาของพระบิดาบนสวรรค์ โดยผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้า โอ้พระเยซูผมนมัสการพระองค์มองไปที่ไม้กางเขนของพระองค์ อธิษฐานและสรรเสริญพระองค์ และผมเห็นพระคุณแห่งการไถ่ที่หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของผม และทำให้ผมเป็นคนชอบธรรมบริสุทธิ์ได้รับการรักษารับการอวยพรรับการฟื้นคืนชีวิตใหม่และผมจึงตั้งจิตตั้งใจขึ้นด้วยการอธิษฐานซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อสร้างจิตใจขึ้นมาใหม่ เพราะเมื่อผมมีชีวิตอยู่อย่างคนโบร่ำโบราณอย่างบุตรของอดัมจิตใจของผมถูกอุดตันด้วยคำสาปแช่ง ผมมีจิตสำนึกของความบาปจิตสำนึกที่สกปรกจิตไม่บริสุทธิ์จิตสำนึกในโรคภัยไข้เจ็บจิตสำนึกของความพ่ายแพ้และจิตสำนึกของความตาย จิตใจของผมถูกทำลายล้าง โดยมารและความบาป แต่โดยทางพระเยซูคริสต์ผมเป็นคนใหม่ได้รับความรอดในความยุติธรรมของพระองค์และถูกสร้างใหม่ในทุกๆสิ่งโดยเฉพาะประสาทสัมผัสทั้งหมดกลายเป็นสิ่งใหม่ผมจึงนมัสการพระเยซูโดยคุกเข่าลงต่อหน้าพระองค์ มองไปที่ไม้กางเขนจากนั้นผ่านการอธิษฐานความเชื่อของผมแข็งแรงขึ้นผมเข้มแข็งมากขึ้นผมชอบธรรมในพระเยซูคริสต์และผมเป็นคนที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งโสโครกในโลกอีกต่อไปผมได้รับการปกป้องผมได้รับการรักษา ผมไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของความเจ็บป่วยผมเป็นคนที่ได้รับพรจากพระเจ้าพระเจ้ากำลังเทพรมากมายเข้ามาในชีวิตของผมและผมได้ฟื้นคืนพระชนแล้วพร้อมกับพระเยซูโดยทางความเชื่อ และพระสิริของพระเจ้าก็เป็นของผมและหลังจากการนมัสการนั้นผมได้เสริมสร้างความเชื่อของผมและทำให้นิมิตของผมกระจ่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีหลายคนไม่มีนิมิตที่ชัดเจน แต่ผ่านทางไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ทำให้ผมเห็นคนใหม่ของผมอย่างชัดเจน ในนิมิตของผม ผมเห็นตัวเองอย่างชัดเจนในนิมิตของผม นั่นคือคนใหม่ในพระคริสต์นั่นคือผม ดังนั้นผมจึงยืนยันตัวตนใหม่ของผม หลายคนมีปัญหา เรื่องการไม่เข้าใจว่าตัวเองเป็นใคร ผมจึงถามว่าคุณเป็นใครในพระเยซู และพวกเขาพูดว่า ฉันไม่รู้ แต่ศิษยาภิบาลของฉันรู้ หากคริสเตียนหลุดพ้นจากปัญหานี้ พวกเขาจะกลายเป็นเครื่องมือที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จริงๆแล้วพวกเราไม่ควรมีปัญหาเช่นนี้ เพราะด้วยพระโลหิตของพระเยซู พวกเราได้รับการเปลี่ยนแปลงจากคนบาปมาเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว พวกเราได้รับการเปลี่ยนแปลงจากโลกและจากมารร้ายมาสู่พระวิญญาณบริสุทธิ์สู่บัลลังก์ของพระเจ้า เราได้ถูกละเว้นจากความเจ็บป่วยและโรคภัยมาสู่การรักษาเยียวยา และถูกละเว้นจากความยากจนและคำสาปแช่งมาเป็นพระพรและเป็นพระพรแห่งอับราฮัม และเรามีประสบการณ์มากมายในการมีสัญชาติในความรุ่งโรจน์ ดังนั้นเราจึงไม่มีวิกฤตในตัวตนของเรา เราควรจะมีตัวตนที่ชัดเจน ตัวตนที่ถูกสร้างใหม่อยู่ในใจทุกวินาที และสิ่งใดที่ขัดกับตัวตนของเรา เราควรจะประณามและขับไล่มันออกไป หลายคนสับสนจนยอมรับทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของพวกเขา เมื่อมารร้ายพยายามที่จะส่งพัสดุผิดประเภทให้กับคุณ คุณควรจะเปรียบเทียบสิ่งนั้นกับตัวตนใหม่ของคุณ ถ้านั่นไม่สอดคล้องกับตัวตนใหม่ของคุณ คุณต้องพูดว่าเจ้ามารร้ายจงออกไปจากที่ของฉัน พร้อมกับของของแก อย่าหลงไปเซ็นรับพัสดุเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลาสิจ๊ะ หลายคนเมื่อมารซาตานมาหาและนำของต่างๆมาให้ก็เซ็นรับไว้และพูดว่าขอบคุณนะมารซาตานลาก่อน ดังนั้นผมจึงสร้างความคิดใหม่ในทุกๆวัน และทุกวันผมเสริมสร้างความเชื่อของผม และทำให้นิมิตของผมชัดเจน ผมยืนยันตัวตนใหม่ของผม และเมื่อผมคุกเข่าลง ต่อหน้าไม้กางเขนในการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเยซูคริสต์ เมื่อผมเห็นการเสียสละและพระโลหิตของพระองค์ โอ้ ผมรู้สึกขอบคุณพระเยซู ผมนมัสการพระองค์ มันใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีจากหนึ่งชั่วโมงที่จะอธิษฐาน ตั้งสมาธิจดจ่ออยู่กับความงดงามของพระองค์ พระพรอันแสนอัศจรรย์ โอ้หนุ่มๆทั้งหลายสิ่งนี้จะเปลี่ยนความรู้สึกทั้งหมดของคุณ เมื่อผมอธิษฐานเสร็จ ผมรู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมาก อยากที่จะกระโดดโลดเต้นเลยทีเดียวเชียว คนญี่ปุ่นเป็นคนที่เศร้าหมองมาก พวกเขาปฏิบัติตัวอย่างระมัดระวังเกี่ยวกับทุกๆอย่าง แม้แต่ในโบสถ์ญี่ปุ่นก็ยังนมัสการแบบเงียบๆเลย แต่ตอนผมไปญี่ปุ่นเมื่อหลายสิบปีก่อน ผมได้เห็นคริสเตียนกลุ่มหนึ่งมีความสุขมาก พวกเขาปรบมือ กระโดดร้องเพลงอย่างมีความสุข <laughs> ผมอยากรู้มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาไปเรียนรู้สิ่งเหล่านี้จากที่ไหนกันจากโทรทัศน์จ้ะ โอ้ พวกเขากลายเป็นคริสเตียนที่มีความสุขร้องเพลงปรบมือเต้นรำไปทั่วทุกที่เลย ผมก็ได้ทำตามพวกเขาในการสรรเสริญพระเจ้า ผมเต้นรำ โห่ร้องยินดี และปลดปล่อยตัวเอง สรรเสริญพระเจ้าอย่างมีอิสระ มันวิเศษมากเลยนะ ดังนั้นพี่น้องชายหญิงของผม โปรดมาที่วิหารแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ร่างกายของท่านสู่จินตนาการของท่านและนมัสการสรรเสริญพระเจ้าหน้าแท่นบูชา ของพระองค์